สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นถังพ่นยาแบบมือเข็นนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์กด ที่ตัวหัวพ่นนะครับ ตัว เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ พอดีไอหัวพ่นนี้ของทางร้านได้ใช้ทดสอบนะครับ กดมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2หัวนะครับ ออกทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกแบตเตอรี่นะครับ ยี่ห้อมิโนรุนะครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 1 ลูกนะครับ ลูกเล็กนะครับ ขนาดถัง จุได้อยู่ 25 ลิตรนะครับ นี่ครับเป็นล้อรถเข็นนะครับ สายไฟเสียบก็เดี๋ยวใช้แปลงเป็น Adapter บ้านเราก็ทำขั้วเสียบเข้าไปนะครับ ชาร์จได้นะครับ ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ